งามหรือแวดวงของเอ่อการทรีทเมนต์ต่างๆนะคะแม้กระทั่งเรื่องของอาหารเสริมนะคะหรือสมุนไพรซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นกระแสนิยมมากแต่สิ่งเหล่านี้ค่ะจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ เออเขาเรียกว่าอะไรดีค่ะประสิทธิภาพผลลัพธ์และราคาเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่บางทีเนี่ยเราใช้แล้วเนี่ยมันมันเออเขาเรียกว่ามูลค่าของการจ่ายเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาตามความ เอ่อพึงพอใจของเราถูกไหมคะมันเห็นผลลัพธ์ชั่วระยะเวลาที่เราลงคอร์สหรือเราทำแล้วมันจะมีเอ่อเอ่อระยะเวลาของการเปลี่ยนไปฟื้นกลับมาเป็นแบบเดิมใช่ไหมคะเช่นเช่นอะไรอะฟิลเลอร์ใช่ไหมคะไปฉีดโบท็อกซ์มันไม่ได้ทำให้เราตึงตึงหรือว่าคงคงเดิมไปตลอดคุณจะต้องซ้ำถูกไหมคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายตลอดไปแล้วมันที่สำคัญมันได้เฉพาะส่วนวันนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับ LifeWave สิ่งที่เราพยายามจะพูดถึงก็คือเทคโนโลยีของการที่จะทำให้เราย้อนวัยได้ระดับเซลล์นั่นคืออะไรนั่นคือการค้นพบของนะของดอกเตอร์เดวิดที่สามารถควบคุมสารสำคัญนะคะผ่านการใช้แผ่นที่เรียกว่าแผ่นกดจุด เอ็กซ์ สามสิบเก้า เพื่อในการควบคุมสารสำคัญที่เรียกว่า copper peptide นั่นเองนะคะสารตัวนี้มีประโยชน์มากมายเลยแต่เป็นสารชีวโมเลกุลที่เราเนี่ยเอย่าเองเนี่ยนะคะก็เพิ่งจะรู้จักเพิ่งจะรู้จักตอนมารู้จัก LifeWave นะคะเป็นเป็นสารชีวโมเลกุลที่ไม่เคยรู้มาก่อนทั้งที่เราเรียนทางด้านเออเราเรียนจบพยาบาลเราไม่เคยรู้เรื่องนี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรหนึ่งเราไม่ได้เป็นคนขยันอ่านข่าวสืบข่าวหรือว่าฟังข่าวสารมากมายใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องเฉพาะของนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบและการค้นพบเนี่ยก็ไม่ยังไม่ได้เออแพร่หลายใช่ไหมคะแต่วันนี้ค่ะสิ่งที่เรากำลังจะส่งต่อข้อมูลองค์ความรู้ที่เราจะต้องเข้าใจว่าทำไมเราจะเป็นต้องได้รับสาร copper peptide เพราะว่าสารตัวนี้ค่ะเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อเซลล์ของร่างกายของเรา และที่สำคัญร่างกายของเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะมีอยู่แล้วตั้งแต่เราเกิดขึ้นมานะตัว copper peptide มีอยู่แล้วแต่มันจะลดน้อยถอยลงเมื่อเราอายุมากขึ้นตามวัยนั่นเองซึ่งซึ่งสารชีวโมเลกุลตัวนี้ค่ะนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบนะคะก็เป็นชาวสหรัฐอเมริกานะคะชื่อดรลอเรนพิคาสนะคะท่านค้นพบสารชีวโมเลกุลตัวนี้ที่เรียกว่า copper peptide ในร่างกายของคนนี่แหละท่านมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนตอนหนุ่มสาวสารตัวนี้ในเลือดในพลาสมามันเยอะมากแต่พอเราเช็คกับคนที่อายุสูงขึ้นอายุหกสิบถือเป็นวัยสูงอายุใช่ไหมคะปริมาณของ copper peptide มันลดลงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นและมันไม่ใช่พบแค่นั้นท่านยังมีการทดลองวิจัยว่ามันสำคัญต่อร่างกายอย่างไรนะคะก็มีการทดลองโดยเอาเซลล์ตับของคนที่อายุเจ็ดสิบเนี่ยแหละค่ะมาเพาะเลี้ยงในพลาสมาของคนอายุยี่สิบปรากฏว่าเซลล์ตับที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามวัยนะคะเป็นเซลล์ตับอายุเจ็ดสิบมันย้อนกลับมาเป็นเซลล์ตับของคนอายุยี่สิบได้ตามพลาสมาของแหล่งต้นกำเนิดของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ อันนี้คือจุดกำเนิดเลยทำให้ดรโรเลนพิคาดทุ่มเททั้งต้องบอกว่าทุ่มอุทิศแรงกายแรงใจนะคะในการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับสาร copper peptide ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีนะคะและความสำเร็จก็เกิดขึ้น เพราะวันนี้ตัว copper peptide ไม่ใช่มีเพียงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านของเซลล์ตับอย่างเดียวนะคะมีการค้นพบว่าเมื่อเราสามารถเติมสารตัวนี้เพิ่มขึ้นในร่างกายเขาจะไปจับ reset ยีนของเราถึงหนึ่งในสามของยีนที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะให้ย้อนกลับไปอยู่สู่สภาวะของความอ่อนเยาว์ได้และที่สำคัญนะคะมีผลต่อการเขาเรียกว่าการกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดนะคะหรือสเต็มเซลล์ที่ในร่างกายของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นเราอะไม่รู้เลยเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าสเต็มเซลล์มีผลต่อเราอย่างไรใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันคำว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเราจะได้ยินแล้วเราก็จะรู้จักแล้วเราก็จะแบบ เออจริงๆใครๆก็อยากฉีดสเต็มเซลล์เพราะหนึ่งอะไรคะบางคนมีปัญหานะคะมีปัญหาอยากใช้สเต็มเซลล์ในการฟื้นฟูดูแลร่างกายใช่ไหมคะสองสเต็มเซลล์ทำให้เราอมตะนะคะเรามีเงินเนี่ยเราจะคงสมรรถนะร่างกายนะคะดูหนุ่มดูสาวอยู่ตลอดเหมือนกับเอ่ออะไรนะคะเอ่อเอ่อเขาเรียกดารา <laughs> ดาราหรือผู้ทรงอิทธิพลหลายท่านเอ่อเขาเรียกอะไรนะเซเลบเนาะเซเลบที่ที่เรารู้จักกันนะคะก็ใช้สเต็มเซลล์แต่การใช้สเต็มเซลล์นะคะมันมีเงื่อนไขของหนึ่งราคาที่มันสูงมันสูงเพราะว่า cost มันสูงมันยังไม่ได้เป็นที่นิยมนะคะมูลค่าของ demand supply เนี่ยมันก็